สี่ บวกสองมาบวกสองคือศูนย์และสุดท้ายก็ไม่มีคำตอบ จบแล้วครับทำตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรจะซ้ำแล้วจบทำต่อไม่ได้แปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าวิธีนี้ทั้งหมดน่ะผิด พอผิดทำยังไงครับ ดีใจ ทุกครั้งที่ทำผิดในข้อสอบกพนะ ดีใจ ดีใจว่าก็จะได้รู้ไงว่าวิธีนี้ผิดพอผิดปั๊บจะได้เปลี่ยนวิธีเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครไม่ยอมทดมัวแต่นั่งเอ๋อ เสียเวลาเปล่าๆคุณต้องทดลงไปแล้วผิดไม่มีใครในโลกที่ทำแล้วถูกเวลาผมไปสอบข้อนี้ผมก็ทำแบบนี้พอทำมาสี่ชั้นหมดไปแล้วหนึ่งนาที มันผิด ดีใจจะได้ทำวิธีอื่นผมก็เปลี่ยนเป็นวิธีที่สองมาดูนะวิธีที่สองคือเราจะไม่ทำลงมาหลายชั้นเลยแต่เราจะทำแบบนี้ หนึ่ง หนึ่ง สาม สามตัวเนี้ย บวกกันได้ห้าไหม ได้ห้าผมทำต่อขยับมาสามตัวถัดมาหนึ่ง สาม ห้าบวกกันได้เก้าไหม ได้เก้า แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่อนุกรมหลายชั้นแต่เป็นอนุกรมที่เราเรียกว่าห่วงโซ่ครับห่วงโซ่ก็คือเหมือนหนังสติ๊กอะเอาหนังยางมาคล้องตัวเลขสามตัวแล้วเอามาบวกกัน ได้ตัวถัดไป ดังนั้นครับสาม ห้า เก้า วงต่อมานะ บวกกันก็ต้องได้ สิบเจ็ดจริงไหม จริงสามบวกห้าได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นคำตอบของเราครับ ห้าบวกเก้าบวกสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ คิดไม่ได้หรอกต้องทดนะครับ คิดได้ก็ก็ดีแต่ว่าทดมันชัวร์กว่า ข้อสอบมันมีความหมายมากพอที่เราจะทดจริงไหมถ้าคิดในใจอาจจะพลาดห้าบวกเก้าได้ สิบสี่บวกด้วยสิบเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด หนึ่งทดสอง หนึ่ง หนึ่ง สองได้สี่ตรงนี้เป็น สาม สามสิบเอ็ดทดหนึ่งครับ โอเค สามสิบเอ็ดตอบช้อยสี่ เห็น concept ไหม อนุกรมข้อเดียวอ่ะมีตั้งแปดแบบให้เลือกเพราะฉะนั้นครับวันนี้ถ้าเราไปซื้อหนังสือมาแล้วดูเฉลยอย่างเดียว ไม่ช่วยนะ เพราะคนออกเฉลยก็ไม่ใช่ว่าไปทำถูกในห้องสอบคุณต้องมาเห็นภาพนี้ว่าทุกครั้งที่คุณทำผิดแปลว่าคุณกำลังจะทำถูก ชีวิตต้องเรียนรู้จากการผิดพลาดเสียก่อนเพราะฉะนั้น ฝากจดนะครับอนุกรมทั้งหมดแปดแบบที่ออกสอบ แบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกเราเรียกว่าพื้นฐานสี่แบบ ฝั่งขวาเราเรียกว่าระดับ ระดับสูงนะครับ เริ่มจะยากขึ้น วิธีที่หนึ่งเราเรียกว่าอนุกรมหลายชั้น หน้าตาเป็นยังไงก็นี่ไงสีเขียวๆเนี่ยทั้งหมด สีเขียวคืออนุกรมหลายชั้นข้อสอบออกได้ถึงห้าชั้นนะครับ วิธีที่สองอนุกรมห่วงโซ่ หน้าตาเป็นยังไงก็สีดำนี่ครับ คล้องเป็นวงวงห่วงโซ่ ห่วงโซ่ออกข้อสอบทั้งหมดสองแบบแบบแรกคือคล้องสองตัวนี่นี่คล้องสองตัวก็มี อย่างข้อนี้คล้องสามตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นจดลงไป อนุกรมห่วงโซ่ออกสองแบบ คล้องสองกับคล้องสาม คล้องสี่ยังไม่เคยนะครับ ไม่รู้จะโดนรับน้องไหมแต่มันยังไม่เคยนะ แล้วก็แบบที่สาม อนุกรมกั้นห้อง อันนี้เป็นข้อถัดไปนะครับเดี๋ยวจะสอน กั้นห้องก็เหมือนกันคุณกั้นได้สองแบบก็คือกั้นสองกับกั้น สาม และแบบที่สี่คืออนุกรม ถอดรหัส ต้องถอดรหัสก่อนถึงคิดได้วงเล็บมันมักจะเป็นเลขยกกำลัง มีสี่แบบสี่แบบนี้โจทย์ลงไปว่าเป็นเงื่อนไขการสอบผ่านนะครับ ต้องทำเป็นทุกแบบ ในในฝั่งนี้นะฝั่งง่ายข้อสอบจะออกมาสามข้อ แล้วก็จะมีระดับสูงสองข้อคือโคตรยาก มาดูนะครับ ข้อหนึ่งอนุกรมผสม แปลว่าเอาสี่แบบฝั่งซ้ายเนี่ยมาผสมกันคือข้อเดียวมีหลายระบบเลยทีเดียวก็เลยยากนะครับข้อสองอนุกรมเศษส่วน เศษส่วนเป็นเรื่องยากถือว่ายากนะครับ ข้อสาม อนุกรมแบบ พิเศษ พิเศษก็คือแบบที่ไม่ค่อยพบ แล้วแต่ว่าเขาจะเอามาออกก็คือดักทางไม่ได้อันนี้แล้วแต่เขานะครับและแบบที่สี่ ผสมเศษส่วน อนุกรมที่มีของแถม ยากสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของแถมคืออะไรสมัยก่อนไม่มี ประมาณห้าปีที่แล้วไม่ค่อยมีแต่ว่าหลังจากห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทุกปีเลยของแถมให้มันยากขึ้น เอาล่ะตอนนี้ให้เราขีดถูกลงไปนะครับว่าเราเรียน สองข้อนี้แล้ว หลายชั้นกับห่วงโซ่วันนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีต่อไปเรามาเห็นให้ครบนะมาดูกั้นห้องนะครับข้อสี่ข้อสี่ ให้หนึ่งนาที ลองเดาลองทำดูครับ ตัวเลขมันง่ายไหม ไม่ต้องกลัวว่าอนุกรมตัวเลขจะมาเยอะแยะไม่ใช่ ตัวเลขแค่นี้หลักสิบ แล้วถ้วนๆด้วยนะครับ ตัวเลขง่ายๆ แต่มันยากตรงการค้นหาระบบ อนุกรมไม่ได้วัดการคำนวณนะ อนุกรมวัดการค้นหาระบบ หมายความว่าแปดแบบนี้ คุณจะหยิบแบบไหนมาเริ่มต้น บางคนรู้ทุกอย่างแต่ว่าเริ่มต้นผิดก็ผิดเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นสำหรับการเอาชนะโจทย์ข้อสี่ ผมจะสอนว่าอนุกรมกั้นห้องนั้นเป็นยังไงนะครับ อนุกรมกั้นห้อง มีทั้งหมดสองแบบก็คือกั้นสองตัวกับกั้นสามตัว สมองเราต้องเลือกนะครับ จากนั้นหลังจากเลือกเสร็จ คุณต้องคิดต่อว่าการกั้นห้องนั้นมีสองวิธี วิธีแรกเราเรียกว่ากระโดดข้ามห้อง วิธีที่สองเราเรียกว่าจบในห้อง หรือห้องใครห้องมัน หรือถ้าเธอทำได้ฉันก็ทำได้ ถ้าห้องเธอทำแบบนั้นได้ ห้องฉันก็ทำได้เหมือนกัน โอเค หลังจากเลือกเสร็จใช่ไหมครับ ในการกระโดดข้ามห้องมีสองวิธี กระโดดตัวเป้าหมาย วิธีที่สอง กระโดดตัวข้างๆ จบ เอาละครับ เชื่อว่าในตำราทุกเล่มก็มีแบบนี้ถูกไหม แต่สิ่งที่ตำราไม่ได้บอกก็คือลำดับความคิด และสิ่งที่เป็นลำดับความคิด ผมเชื่อว่าสำคัญกว่าเฉลย เฉลยที่ไหนก็มีในเน็ตก็มี วันนี้ไปดาวน์โหลดข้อสอบกพในเน็ตมีหมื่นข้อเนี่ย แต่ลำดับความคิดเขาสอนเราไหม เริ่มต้นแบบนี้ครับ ทุกครั้งที่คุณเจอโจทย์ ถ้ามันยาว ถ้ามันยาวให้เริ่มต้นจากสามตัวครับ ถ้าโจทย์ยาว ให้เริ่มต้นจากสามตัว ถ้าโจทย์สั้น ให้เริ่มต้นจากสองตัว หลังจากนั้นให้เรา เริ่มต้นจากการกระโดดข้ามห้องก่อนเสมอเพราะมันง่ายกว่า ไม่ใช่ถูกง่ายนะมันผิดง่ายกว่า เราต้องเริ่มจากการทำสิ่งที่ผิดง่ายกว่าก่อน กระโดดข้ามห้องหลังจากนั้นครับให้กระโดดเป้าหมายก่อนเสมอ แล้วค่อยเปลี่ยนมาโดดตัวข้างๆ แล้วถ้าไม่เจอคำตอบค่อยกลับมาจบในห้อง แล้วถ้าจบในห้องก็ไม่เจอคำตอบสมมุติเมื่อสักครู่เราเริ่มที่สองตัวนะ ถ้ามันไม่เจอคำตอบก็ไปเปลี่ยนเป็นกระโดดสามตัวครับ แล้ววนลูปเหมือนเดิม แล้วถ้าไม่เจอคำตอบอีกทำยังไง ก็เลิกทำกั้นห้องไปเลยแปลว่ามันไม่ใช่คุณก็ไปเลือกถอดรหัสแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำตามทฤษฎีทุกอย่างในข้อนี้นะครับข้อสี่เปิดมาปั๊บโจทย์ยาวไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถือว่ายาวเขียนลงไปครับข้อนี้ถือว่าโจทย์ยาว เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจากการกั้นห้องสามตัว มาดูนะ การกั้นห้องสามตัวแปลว่า เราจะตีกรอบกั้นห้องห้องหนึ่งมีตัวเลขสามตัว ห้องที่สองก็จะต้องมีตัวเลขสามตัว ทีนี้มีประเด็นห้องสุดท้ายมีแค่สองตัว ไม่ได้นะครับต้องเติมให้ครบ แล้วกั้น ทำตามทฤษฎีไหมสามตัว กั้นไปก่อนจากนั้นครับต้องเริ่มจากการกระโดดข้ามห้องเสมอแล้วต้องกระโดดตัวเป้าหมายเสมอ ไฮไลท์ เป้าหมายอยู่ตัวไหนของห้อง ตัวกลางไหม ตัวกลางของห้องเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรากระโดดตัวกลางของห้องทุกตัวเข้าหากัน นี่ครับ แล้วถามตัวเองว่ายี่สิบมาสี่สิบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นยี่สิบแต่ถ้าไม่ใช่การบวกมันคูณได้ไหมครับ คูณเท่าไหร่ คูณสองเขียนลงไป มันเป็นได้สองแบบ จากนั้นสี่สิบมาเป้าหมายทราบไหม ถ้าไม่ทราบตีกล่องทิ้งไว้จบ สรุปว่าตอนนี้เรากระโดดตัวเป้าหมายเจอคำตอบไหม ไม่เจอไม่มีอะไรซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรต่อ กระโดดตัวข้างๆลำดับความคิดต้องต้องไวนะ เป้าหมายจบทำไม่ได้มาโดดตัวข้างๆนี่ครับ โดดตัวหน้าบ้าง โดดตัวหน้าเข้าหากันในแต่ละห้อง เห็นไหมหน้าห้องแรกไปหน้าห้องสองไปหน้าห้องสามถามตัวเองสิบห้าไปสามสิบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ บวกสิบห้าถ้าคูณล่ะ เออหลายคนลืมมันเป็นได้สองแบบสามสิบไปหกสิบบวกเท่าไหร่ บวกสามสิบถ้าคูณล่ะ คูณสองซ้ำไหม ซ้ำเจอแล้วเห็นไหมตัวซ้ำ แต่มันซ้ำจากเป้าหมายหรือซ้ำจากข้างๆมันซ้ำจากข้างๆเพราะฉะนั้นเขียนลงไปว่ามันไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีนะครับแต่มันก็ยังไปต่อได้จริงไหมไม่ค่อยดีแต่ก็ยังไปต่อได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า กระโดดตัวข้างๆแล้วมันคูณสองซ้ำกันแนวโน้มของเราคำตอบน่าจะเป็นคูณสองซ้ำกันไหม น่าจะคูณสองซ้ำกันเพราะฉะนั้น สีแดงครับสี่สิบคูณสองได้เท่าไหร่ แปดสิบ มีไหม มีเขียนลงไปแปดสิบไม่ค่อยดี เปลี่ยนวิธีครับเมื่อมันไม่ค่อยดีทำยังไงกลับไปกั้นห้องสองตัวการกั้นห้องสองตัวก็คือเขียนกล่องละสองตัวแบบนี้โจทย์เดิมนะแต่กั้นสองตัว แล้วทฤษฎีของเราก็คือกระโดดตัวเป้าหมายก่อนตอนนี้เป้าหมายอยู่หลังห้อง เพราะฉะนั้นเราจะโดดตัวหลังห้องเข้าหากันนะครับ แบบนี้ โดดเข้าหากันเฉพาะหลังห้อง แล้วถามตัวเองยี่สิบไปสามสิบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สามสิบไปสี่สิบเพิ่มเท่าไหร่ ซ้ำไหม ซ้ำจากเป้าหมายไหม แปลว่าดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นสี่สิบไปเป้าหมายก็ต้องบวกสิบได้เท่าไหร่ ห้าสิบมีไหม มี ข้อไหนดีกว่ากัน ห้าสิบดีกว่าเพราะว่าซ้ำจากตัวเป้าหมายห้าสิบดีที่สุดตอบช้อยห้า แต่หลายๆคนจบตั้งแต่ช้อยสองแล้วถูกไหม จบตั้งแต่ช้อยสองโดนหลอกนี่คือกอพอตัวเลขง่ายๆแต่ มีระบบเยอะ ต้องหาคำตอบที่ดีที่สุดนะครับและจะไม่พบแบบนี้ในสนามสอบอื่น ตอนนี้เราเรียนกั้นห้องเรียบร้อยนะเราก็วงกลม กั้นห้องจบแล้วนะครับ จบแบบย่อๆจริงๆมันยังมีอีกคือแบบจบในห้องถูกไหม จบในห้องแต่โจทย์มันไม่ใช่นะครับ ต่อไปมาเรียนถอดรหัส ข้อห้าครับให้หนึ่งนาทีครึ่ง ขอบพระคุณครับ เหรอครับ ฮะใช่ครับ ครับ อ๋อ ครบแล้วครับ
ครับพอดีอาจารย์บอกครบนาทีครึ่งแล้วฮะหาคำตอบได้ยัง ฮะได้ไหม ไหนมีใครได้แล้วยกมือขึ้น ไม่ไม่ค่อยกล้ายกกัน ผมว่าอาจารย์ให้หลักคิดดีมากนะครับที่นั่งฟังมาเนี่ยเท่าไหร่นี่
ขอบคุณครับ
โอ้ครึ่งชั่วโมงกว่านี่
มีน้ำร้อนขอน้ำร้อนได้ไหม
ถ้าฟังครั้งนี้แล้วกลับไปทำเหมือนที่อาจารย์ว่าน่าจะสอบได้ เอาจริงๆนะ แต่เมื่อกี้นั่งคุยกับคุณนกบอก พี่น้องๆที่อายุน้อยนี่น่าจะได้เปรียบหน่อยเนาะ พี่ๆที่อายุมากนี่ไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์จะมีเคล็ดยังไงนะครับ ฝากขอ interrupt ตรงนี้ สองสาม นาทีว่า ยิ่งฟังต้องต้องต้องขอบคุณพี่นกของน้องๆนะครับปรบมือให้พี่นกนิดนึง พี่นกไปนั่งฟังเห็นบอกไปนั่งฟัง YouTube ไปนั่งฟังอะไรของอาจารย์มาหลายคนนะครับในที่สุดมาจบที่ติวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับผมว่าผมนั่งฟังแล้วผมทึ่งเลยนะครับวิธีสอนวิธีอะไรเพราะวันนี้ concept ดีมาก ใครพลาดนี่ก็น่าเสียดายเนาะแต่ยังไงก็ตามเรามี วี ซี ดี เนาะ น้องกลับไปเปิดดูแต่ อย่าเปิดดูอย่างเดียวนะต้องมีวิธีที่เราไปนั่งทบทวนตัวเองเหมือนที่อาจารย์บอกผมคิดว่างั้นนะครับอาจารย์แล้วผมเชื่ออาจารย์เลย นะแต่แหม พอเห็นหุ่นอาจารย์แล้วอยากถ่ายรูปเอาไว้เหมือนกัน ไม่ผมผมเชื่อเรื่องที่เคยบอกน้องๆบางคนว่างานครอบครัวตัวเองต้อง balance ให้ดีๆเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่เชื่ออาจารย์คือรูปที่อาจารย์บอกอะต้องมีเหงื่อผมยังคิดว่าไม่ใช่เราไปนั่งอ่านตลอดนะต้องมีเวลาออกกำลังกายด้วยนะครับ ให้เราถ้าสุขภาพกายไม่ดีสุขภาพจิตสมองไปไม่ได้แน่เพราะฉะนั้นฝากน้องๆด้วยแบ่งเวลาให้ดีเมื่อกี้นั่งฟังนี่ ไม่รู้สิติวติวครั้งนี้น่าจะมาถูกทางละ นะครับเมื่อกี้ก็บอกกับคุณนกว่าถ้าไงเดี๋ยวเรารีบอัด วี ซี ดี แล้วให้สิบสองเขตเขาภายในอาทิตย์หน้านะครับน้องๆที่พวกเราดูแลอยู่เนี่ยจะได้ไม่เสียเปรียบพวกเราในห้องนี้มากนักเพราะวันนี้ดีแล้วนะอยู่ที่น้องต้องช่วยตัวเองแล้วนะ เราต้องไปบอกช่วยกันบอกน้องๆในไลน์ที่เราคุยกันนะครับก็ ขอให้ประสบความสำเร็จจริงๆครับถ้าฟังอย่างนี้แล้ว ใครไม่ประสบความสำเร็จคือน้องไม่ช่วยตัวเองละ แบบขอแบ่งวันละสองชั่วโมงแต่ว่าในสองชั่วโมงขอขอมีถ้าตัวหมอขอนะสองชั่วโมงครึ่งครึ่งชั่วโมงออกกำลังกายเอาทุกวันแล้วก็สองชั่วโมงมานั่งดูแต่สองชั่วโมงก็อาจจะไปนั่งดูสักชั่วโมงหนึ่งแล้วไปออกกำลังกายแล้วมานั่งดูต่อถ้าเป็นไปได้นะ ฝากแล้วเชื่อครับว่าน้องๆจะประสบความสำเร็จสู้ๆครับขอให้กำลังใจและขออนุญาตลานะครับขอบคุณมากครับ
เอาล่ะ ต่อไปนะครับ จะเข้าสู่ลำดับความคิดนะ หลายๆคนถามว่า อาจารย์มีแปดแบบ อาจารย์มีวิธีเลือกไหม ว่าเราจะเริ่มต้นจากแบบไหนมากที่สุด ลองดูนะ คุณเห็นหัวใจข้อนี้ไหม สามสิบหก ไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพิ่มหรือลด เพิ่ม หนึ่งสองห้า มา สองห้าหก เพิ่มไหม สองห้าหก มา สองสี่สาม เออ เพิ่มลดไม่เป็นจังหวะ แนวโน้มจะเป็นแบบ ถอดรหัส ใครรู้ไม่ต้องจด ใครไม่รู้จดนะ ถ้าเพิ่มลดไม่เป็นจังหวะ ส่วนใหญ่จะเป็นการถอดรหัส ให้เราเริ่มต้นจากถอดรหัสก่อนเลยนะครับ แล้วลำดับความคิดที่สองก็คือการถอดรหัสนั้นมักจะเป็นเลขยกกำลัง เห็น สามสิบหก ไหม ข้อนี้ถ้าใครไปทำเป็นอนุกรมหลายชั้น ติวเตอร์ถือว่าทำถูก ถูกวิธีก็คือมันจะไม่ใช่ แล้วก็ถ้าไปทำเป็นอนุกรมห่วงโซ่ ก็คือถูกเหมือนกัน ก็คือมันจะไม่ใช่ หลังจากหมดไปแล้ว หนึ่งนาทีกว่าๆเนี่ย คุณก็ต้องมาทำอนุกรมถอดรหัส ลองดูนะ สามสิบหก มันเกิดจาก หก คูณ หก ไหม นั่นคือ หก กำลัง สอง เขียนไว้